ขระเวทมนต์ดลพระคาถาทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จงเข้ามาบรรจุณเหรียญหลวงปู่ทวดของข้าพเจ้านกระบัดนี้เถิดพุทธงคะพุทธงนะโมพุทโธวิพุทธสังมิธัมมังพระอรหัง นพพระไตยะขอเชิญพระอัครเวทมนต์ดลพระคาถาเลขยันต์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จงเข้ามาบรรจุณเหรียญหลวงปู่ทวดของข้าพเจ้านกระบัดนี้เถิดคงคงอะนะโมพุทโธวิ พุทธสังมิสังฆังนพพระไตยะพระอรหังขออัญเชิญพระอัครเวทมนต์ดลพระคาถาเลขยันต์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จงเข้ามาบรรจุ เหรียญหลวงปู่ทวดของข้าพเจ้านกระบัดนี้เถิดคงคงอะนะโมพุทโธวิโอมพระพุทโธพระพุทธังหนังหุ้มตัวพระเจ้าอยู่หัวคุ้มตัวข้าพเจ้ามะอะอุพระหังปิด โอมพระพุทโธพระพุทธังหนังหุ้มตัวคุณลกพันคอคุณพ่ออยู่หน้าคุณแม่อยู่หลังอิติคงคังสรนังคโตโอมตึกตักหินผาหักเขาตีกุสามสากหัวผู้ปากพระแม่ธรณี อะวะอวาอหังนุกาอิติปิโสภควาอายติโกนโตอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมาพระพุทโธปฏิยันตังคงคังขังอึอิติปิโสภควาโอมพระธรรมเจ้าสั่งมาอิติคงคังอรหังคงอึโอมพระสังฆเจ้าเอหิพระสังฆเจ้าสั่งมาอิติพุทธคงอรหังพุทโธตีนิเพชรคงคงอึ คงหนังคงเนื้ออรหังคงคงอิติปิโสภควาหนังต่อหนังเนื้อต่อเนื้อเอ็นต่อเอ็นกระดูกต่อกระดูกคงเท้าพันทางคงทั้งมะอาอุนะโมพุทธายะโอมปืนสั้นปืนยาวหอกเงาเหลาธนูปฏิคงคังด้วยตัวกูคงได้หอกข้อเงินหอกข้อทองหอกสำริดเกล็ดทองแดงคงได้แสงฟ้าผ่าวังอรหังพุทโธตรีนิเพชรคงคงอรหังพุทโธอิติปิโสภควาโอมเทาะเลนโตศีลสมาธิทอรันตันตินมุตตโมทอเลนโตกัมมัฏฐานังทอรันตันตังนมามิหังทะอุณาโรมาปนะชายเตนกโรโหติสมโมจงบังเกิดเป็นนะโมกโรโหติสมโมจงบังเกิดเป็นโมพุทธการโรโหติสมโมจงบังเกิดเป็นพุทธากโรโหติสมโมจงบังเกิดเป็นทายกโรโหติสมโมจงบังเกิดเป็นยะทอปัญจพุทธานมามิหังอสังวิสุโลปุสะภุพะกุสโรพุทโธอิโถสัพพัญญุตยานังอิฉันโตอาสวัคยังอิถังธัมมังอนุปปโต อิทิมันตังนะมามิหังนะมะนะอะนอกอนกะกออนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมิหิตุตังสุนะพุทธังอสุนาอะโอมนะนากอหนอพระศรีอานพระเจ้าเข้านิพพานนะโมพุทธายะกะละมะทะกิริมิธิกุรุมุทุโกโรมโทปิตุอุตินะโมพุทธายะอสีสติธนูเจวะสัพเพเตอวุธานิจะภคะภคาวิจุนนานิโรมังมาเมนะผุสันติโอมอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่ไม่ได้สำเร็จพระอาจารย์เจ้าท่านให้สำเร็จแล้วได้สูตรนี้